ครับสำหรับนักธุรกิจรายย่อย วันนี้ภาครัฐก็ได้มีนโยบายส่งเสริมเพื่อจูงใจนะครับสำหรับคนที่มีที่ดินน้อยๆนะครับได้เข้ามาช่วยกันพัฒนาที่ดิน ให้เกิดเป็นมูลค่าเพิ่มให้เกิดประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศนะครับทางภาครัฐก็มีนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนครับโดยคนที่มีที่ดินไม่เกิน4ไร่นะครับวันนี้ท่านต้องฟังเลยนะครับเพราะว่าได้มีข้อผ่อนปลนยกเว้นข้อกำหนดบางอย่างให้นะครับเดี๋ยววันนี้มาติดตามกันครับ ครับก่อนอื่นเราต้องมารู้จักคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกันก่อนนะครับคณะกรรมการจัดสรรที่ดินในประเทศไทยมีอยู่3คณะนะครับก็คือ1คณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางครับ คณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางก็มีหน้าที่ในการออกกฎออกระเบียบต่างๆนะครับเพื่อควบคุมการจัดสรรที่ดินเกี่ยวกับการจัดสรรที่ดินทั้งหมดของประเทศไทยนะครับ2คณะกรรมการจัดสรรที่ดินกรุงเทพมหานครนะครับก็ดูแลพื้นที่เฉพาะในเขตกรุงเทพมหานคร 3คณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดครับก็ดูแลควบคุมการจัดสรรที่ดินธุรกิจที่ดินภายในจังหวัดของตนเองนะครับก็แต่ละจังหวัดก็มีระเบียบการจัดสรรที่ดินของแต่ละจังหวัดไปนะครับแต่ระเบียบต่างๆก็จะสอดคล้องนะครับแล้วก็เป็นแนวทางเดียวกับ สิ่งที่คณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางกำหนดอยู่แล้วนะครับแต่ภายในจังหวัดก็จะมีข้อกำหนดที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อกำหนดจัดสรรที่ดินของจังหวัดนะครับก็จะมีรายละเอียดมากกว่าที่คณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางกำหนดครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมอยากจะทำธุรกิจที่ดินท่านต้องไปดูทั้งระเบียบของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางด้วยแล้วอย่าลืมนะครับข้อกำหนดจัดสรรของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดในจังหวัดของตนเองด้วยนะครับ ทีนี้ประเภทของที่ดินที่นำมาจัดสรรนะครับก็มีอยู่3ประเภทนะครับประเภทแรกก็คือจัดสรรที่ดินเพื่ออยู่อาศัยและพาณิชยกรรมครับประเภทที่2การจัดสรรที่ดินเพื่อเกษตรกรรมประเภทที่3การจัดสรรที่ดินเพื่ออุตสาหกรรมครับทีนี้ข้อกำหนดที่เขาจะยกเว้นให้เนี่ยเฉพาะที่ดินที่เป็นพื้นที่อยู่อาศัยและพาณิชยกรรมครับ ทีนี้มีประกาศของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางครับเรื่องกำหนดนโยบายการจัดสรรที่ดินเพื่ออยู่อาศัยและพาณิชยกรรม ลงวันที่ 25 มกราคม 2544 ครับเรื่องกำหนดนโยบายการจัดสรรที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัยและพาณิชยกรรมลงวันที่ 25 มกราคม 2544 ครับในข้อ 8 ครับ เขาระบุไว้ว่าโครงการจัดสรรที่ดินที่ตั้งอยู่ในพื้นที่นะครับในเขตกรุงเทพมหานครเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลหรือเมืองพัทยาก็คือสรุปว่า โครงการจัดสรรที่ดินที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครหรือเขตเทศบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาลตำบลก็แล้วแต่ก็คือในเขตเทศบาลนั่นเองนะครับเรียกว่าทุกที่ในเขตเทศบาลนะครับถ้าโครงการของใครนะครับที่มีที่ดินเพื่อการจำหน่ายไม่เกิน2ไร่ ที่ดินเพื่อจำหน่ายก็คือคิดเฉพาะแปลงจำหน่ายครับไม่คิดถนนนะครับก็คือเรียกว่าเมื่อเขียนแผนผังออกมาแล้วนะครับ เอาเฉพาะแปลงหรือพื้นที่ที่เราจำหน่ายได้เท่านั้นนะครับพื้นที่ที่ไม่ได้จำหน่ายไม่คิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารวมพื้นที่ของแปลงย่อยทุกๆแปลงแล้วไม่เกิน2ไร่ครับ แล้วจำนวนแปลงย่อย ไม่เกิน32แปลงนะครับท่านผู้ชมจำไว้นะครับว่าเนื้อที่เฉพาะพื้นที่จำหน่ายไม่เกิน2ไร่แล้วก็จำนวนแปลงย่อยไม่เกิน32แปลงนะครับ ถ้าเข้าหลักเกณฑ์แบบนี้เดี๋ยวจะได้รับข้อยกเว้นบางอย่างครับเดี๋ยวตอนท้ายจะพูดให้ฟังว่าเขาจะยกเว้นเรื่องอะไรได้บ้างนะครับ ข้อกำหนดที่2นะครับถ้าในเขตอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับไม่ได้อยู่ในเขตเทศบาลแต่ไปอยู่ในเขตอบต.อยากจะแบ่งที่ขายอยากจะจัดสรรขายบ้างก็ทำเป็นโครงการขนาดเล็กอย่างที่ผมว่าเนี่ยนะครับแต่ถ้าอยู่ในเขตอบต.เนี่ยเขาให้ถึง40แปลงครับแล้วเนื้อที่เฉพาะพื้นที่จำหน่ายนะครับไม่เกิน4ไร่ครับเพราะฉะนั้นพื้นที่เพื่อการจำหน่าย4ไร่ก็คือเอาเนื้อที่เฉพาะแปลงที่เราขายบวกกันนะครับก็ไม่เกิน4ไร่แล้วก็จำนวนแปลงย่อยไม่เกิน40แปลงนะครับถ้าเข้าข้อกำหนดทั้ง2อย่างนี้นะครับเขาถือว่าเป็นโครงการจัดสรรขนาดเล็กหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าขนาดเล็กพิเศษนะครับ ทีนี้โครงการขนาดเล็กพิเศษเนี่ยทางคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางก็ส่งเสริมนะครับให้ผู้ประกอบการรายย่อยหรือรายเล็กๆเนี่ย ได้จูงใจในเข้ามายื่นจัดสรรให้ถูกต้องนะครับเขาก็ยกเว้นข้อกำหนดบางอย่างให้นะครับ ข้อกำหนดตามระเบียบตัวนี้ก็คือข้อที่1ครับไม่ต้องกันพื้นที่ไว้เพื่อจัดทำสาธารณูปโภคประเภทสวนสนามเด็กเล่นหรือสนามกีฬาคือไม่ต้องมีสวนนะครับไม่ต้องมีสวนไม่ต้องมีสนามเด็กเล่นไม่ต้องมีสนามกีฬาเลยยกเว้นให้เลยครับไม่ต้องทำครับประการที่2ครับขนาดของถนนที่ใช้เข้าออกสู่ที่ดินแปลงย่อยนะครับกำหนดให้มีความกว้างของเขตทาง8เมตรครับแล้วพื้นผิวจราจรนี้6เมตรก็เพียงพอครับ ทีนี้ประการที่3ครับเรื่องการระบบประปาครับถ้าพื้นที่ของที่ดินจัดสรรนะครับอยู่ในบริเวณที่การประปานครหลวงการประปาส่วนภูมิภาคหรือการประปาท้องถิ่นอะไรต่างๆเนี่ยไม่สามารถให้บริการได้นะครับผู้จัดสรรที่ดินเนี่ยจะใช้ระบบประปาอื่นก็ได้นะครับอาจจะทำเป็นบาดาลหรืออะไรต่างๆก็ได้ทำระบบประปาของเราเองก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ดีมากเลยนะครับเพราะปกติแล้วโครงการจัดสรรที่ดินบางครั้งนะครับถ้าต้องใช้ระบบประปาของการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยบางครั้งเราต้องไปขอขยายเขตอะไรต่างๆนะซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันก็คือผู้ประกอบการรายย่อยไม่สามารถทำได้ครับเพราะว่าเป็นต้นทุนที่สูงเกินไปนะครับอันนี้เขาก็ยกเว้นให้นะครับว่าจะใช้ระบบประปาที่ผู้ประกอบการคิดขึ้นมาเองทำขึ้นมาเองก็ได้นะครับแต่ว่ามาตรฐานของความสะอาดของน้ำเนี่ย ก็จะต้องได้รับการตรวจสอบจากคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดอยู่แล้วนะครับสำหรับข้อผ่อนปรนเรื่องต่อไปนะครับก็คือทางคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางก็ได้แจ้งมายังคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดนะครับว่า ถ้าข้อกำหนดมาตรฐานของระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะครับที่จังหวัดเนี่ยได้กำหนดไว้สูงกว่าที่ระเบียบคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางกำหนดนะครับหากคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดเนี่ยเห็นว่าการจัดทำสาธารณูปโภคดังกล่าวนะครับแม้จะไม่เป็นไปตามข้อกำหนดการจัดสรรที่ดินจังหวัดนะครับแต่ก็ไม่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางนะครับหากไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรก็ให้ คณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดก็ควรพิจารณาผ่อนผันให้นะครับตามข้อกำหนดนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับให้ผู้ประกอบการรายย่อยสามารถเข้ามาในระบบเข้ามาทำโครงการจัดสรรที่ดินได้นะครับอันนี้ก็เป็นหนังสืออีกฉบับหนึ่งนะครับ ยังมีอีกฉบับหนึ่งนะครับก็คือประกาศคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางเรื่องกำหนดนโยบายพื้นที่เพื่อเป็นที่ตั้งของสำนักงานนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับข้อกำหนดนะครับสำหรับขนาดพื้นที่แปลงจำหน่ายกับจำนวนแปลง เหมือนกันกับฉบับที่ผมพูดเมื่อสักครู่ทุกอย่างเลยนะครับ แต่หนังสือฉบับนี้ก็มีการผ่อนปรนให้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าโครงการจัดสรรเพื่อที่อยู่อาศัยและพาณิชยกรรมนะครับ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีข้อกำหนดดังที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผู้ขออนุญาตทำการจัดสรรที่ดินไม่ต้องจัดพื้นที่ไว้สำหรับให้เป็นที่ตั้งสำนักงานนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรครับ หรือนิติบุคคลตามกฎหมายอื่น ก็คือไม่ต้องเสียพื้นที่ในการกันไว้สำหรับตั้งนิติบุคคลนั่นเองนะครับ ผมจะมาสรุปให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีที่ดินอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เทศบาลนคร เทศบาลเมือง เทศบาลตำบลนะครับ หรือกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้ามีพื้นที่เฉพาะพื้นที่จำหน่ายนะครับ ไม่เกิน 2 ไร่นะครับ แล้วจำนวนแปลงย่อยไม่เกิน 32 แปลง ท่านจะได้รับข้อยกเว้นที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เลยนะครับ แต่ถ้า เป็นการจำหน่ายที่ดินพร้อมกับอาคารพาณิชย์เข้าไว้แค่ 20 แปลงนะครับ เนื้อที่แปลงจำหน่ายไม่เกิน 2 ไร่เช่นเดียวกัน แต่ถ้าอยู่นอกเขตเทศบาล ไปอยู่ในเขตอบตคือห่างออกไปนิดนึง นะครับ ถ้ามีเนื้อที่แปลงจำหน่ายไม่เกิน 4 ไร่ จำนวนแปลงไม่เกิน 40 แปลงนะครับ ก็จะได้รับยกเว้น ในเรื่องต่างๆ ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็มีประมาณสัก 5 ประเด็นนะครับที่ประกาศคณะกรรมการจัดสรรที่ดินกลางได้ออกข้อกำหนดตัวนี้มา ก็เป็นการจูงใจนะครับ และก็ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ ที่แบ่งที่ดิน 10 แปลง 20 แปลงนะครับ ไม่เกิน 32 แปลงนะครับเรียกว่าไม่เกิน 32 แปลง ไม่เกิน 40 แปลง อย่างที่ผมพูดมาสักครู่นะครับ ก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำโครงการจัดสรรที่ดินนะครับ ก็เป็นการเรียนรู้พัฒนาตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนำมาเข้าระบบให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ เราจะได้ไม่เป็นผู้ทำผิดกฎหมายครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสำหรับในตอนต่อๆไปนะครับ ผมก็จะนำความรู้ในเรื่องของการทำโครงการจัดสรรที่ดินต่างๆ เหล่านี้นะครับ มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ จะได้เป็นแนวทางในการดำเนินการนะครับ ในการทำธุรกรรมของเราให้ถูกต้องตามกฎหมายครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ